สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง YouTube Member นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่หลายๆคนให้ความสนใจมากในตอนนี้ก็คือการที่ให้ผู้ติดตามของเราเนี่ยนะครับสามารถสมัครเป็นสมาชิกนะครับโดยที่มีค่าใช้จ่ายรายเดือนได้นะครับมันเป็นยังไงสมาชิกเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่แล้วเราจะได้รับส่วนแบ่งรายได้เท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ YouTube Member ก็คือการที่ให้สมาชิกเราเนี่ยนะครับสมัครนะครับเสียค่าสมาชิกเป็นรายเดือนนะครับโดยเริ่มต้นเนี่ยช่องที่จะสามารถเปิดรับสมาชิกได้เนี่ย YouTube เขามีเงื่อนไขว่านะครับต้องมีผู้ติดตามมากกว่า 30,000 รายนะครับแต่มีข้อแม้คือช่องเกมเนี่ยมีผู้ติดตามมากกว่า 1,000 รายก็ได้แล้วนะครับช่องต้องอยู่ในโปรแกรม Partner YouTube ก็หมายความว่าช่องต้องเปิดสร้างรายได้แล้วนะครับคุณต้องมีอายุมากกว่า 18 ปีนะครับคุณต้องอยู่อาศัยอยู่ในประเทศที่พร้อมให้บริการซึ่งเขาก็มีให้ดูนะซึ่งประเทศไทยอยู่ในนั้นแล้วเรียบร้อยนะครับ ช่องคุณไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กช่องเด็กไม่ได้นะครับ นะ ช่องคุณต้องไม่โดนลิขสิทธิ์นะหลายๆวิดีโอนะครับต้องไม่ใช่ช่องเด็กและต้องไม่ใช่ช่องที่โดนอ้างสิทธิ์ทางดนตรีพวกช่อง cover ก็อาจจะทำไม่ได้นะครับแล้วเขาก็บอกว่าเราต้องตกลงตามข้อกำหนดและนโยบายของเขานะครับและยังมีหมายเหตุด้วยว่าคุณอาจจะเห็นการเป็นสมาชิกในช่องที่มีผู้ติดตามน้อยกว่า 30,000 นะครับเพราะว่าเขาอาจจะอนุมัติให้กับบางช่องที่ไม่ถึง 30,000 ก็ได้เพราะเขาพยายามจะขยายการใช้งานสมาชิกให้ได้มากที่สุดนะครับ เมื่อรู้กันแล้วนะครับว่าช่องแบบไหนสามารถเปิดรับสมาชิกได้นะครับเราไปดูกันดีกว่าว่าวิธีการเปิดรับสมาชิกทำยังไงได้บ้างนะครับเราเข้ามาที่ YouTube Studio นะครับในหน้าแดชบอร์ดของเรานะครับและเมนูด้านซ้ายมือเนี่ยเราก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนไปนะครับนะดูตรงการสร้างรายได้นะครับ เขาจะมีขั้นตอนต่างๆนะครับโดยทั่วไปเนี่ยนะครับใครที่ยังไม่ได้เปิดการเป็นสมาชิกเนี่ยเมนูในนี้จะมีแค่2อันคือภาพรวมแล้วก็สินค้านะครับ เราสามารถเลื่อนลงมาได้นะครับ ตรงเนี้ยตรงการเป็นสมาชิกเนี่ยนะครับเห็นไหมขวาล่างนี้นะครับถ้าใครยังไม่เป็นนะครับเขาจะขอให้เรายืนยันบัญชีแบบนี้นะครับเราก็เข้าสู่กระบวนการขั้นตอนการยืนยันบัญชีใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับเสร็จแล้วเราก็จะได้เมนูใหม่ขึ้นมาคือการเป็นสมาชิกตรงนี้นะครับ โดยขั้นตอนการเปิดรับการเป็นสมาชิกจะมีอยู่4ขั้นตอนด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูคร่าวๆก่อนนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับเพิ่มระดับและสิทธิพิเศษนะครับ เขาบอกว่าเราสามารถมีระดับเดียวก็ได้นะครับคือมีสมาชิกระดับเดียวก็ได้หรือจะมีหลายๆระดับราคานะครับเขาแนะนำมาที่3ระดับนะครับคือระดับขั้นต้นเนี่ยเขาจะกำหนดมาให้ที่ประมาณ20 บาทถึง65 บาทต่อเดือนนะครับระดับกลางเนี่ยอยู่ประมาณ80 บาทถึง450 บาทต่อเดือนนะครับแล้วก็ระดับสูงเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ600 บาทถึง 3,000 บาทต่อเดือนนะครับเราสามารถเพิ่มระดับย่อยลงไปอีกได้นะครับจะมีระดับแบบไหนตั้งแต่เริ่มต้นไปถึงระดับสูงก็ได้นะครับ แล้วในแต่ละระดับเนี่ยเราสามารถตั้งชื่อระดับได้นะครับคุณจะเขียนว่าระดับแฟนตัวยงแฟนพรีเมียมนะครับแฟนพันธุ์แท้ก็ได้นะครับแล้วคุณก็ตั้งราคาของคุณเองนะครับอย่างที่บอกว่าขั้นต้นก็ตั้งได้ตั้งแต่20 บาทนะครับ แล้วเลื่อนลงมานะครับ สมาชิกก็จะได้สิทธิพิเศษนะครับเป็นป้ายนะครับป้ายสนับสนุนนะครับป้ายสนับสนุนเนี่ยก็จะไปขึ้นอยู่ที่ข้างชื่อของเขาเวลาที่เขาคอมเมนต์หรือเวลาที่เขาพิมพ์ในแชทนะครับเราไปดูสิทธิพิเศษตัวอย่างต่างๆนะครับว่าสิทธิพิเศษที่เราจะมอบให้กับสมาชิกมีอะไรบ้างนะครับเห็นไหมเขาก็จะมีปุ่มให้เราสร้างสิทธิพิเศษของตัวเองคือเราสร้างได้นะครับเราจะเลือกรูปแบบสิทธิพิเศษแบบไหนก็ได้นะครับที่เขาแนะนำมาก็จะมีแบบ ให้ดูวิดีโอเบื้องหลังการถ่ายทำนะครับดูวิดีโอก่อนใครนะครับกล่าวถึงสมาชิกในวิดีโอนะครับเห็นไหมเป็นพวกวิดีโอเบื้องหลังวิดีโอพิเศษนะครับ แล้วก็เป็นอัปเดตรูปภาพวอลเปเปอร์ GIF สุดพิเศษนะครับนะเดี๋ยวเราไปไล่ดูกันนะครับแล้วก็มี live stream สำหรับสมาชิกนะครับมีการเชื่อมต่อบนโซเชียลมีเดียมีการเข้าถึง live chat นะครับนะแล้วก็มีสินค้าลดราคาด้วยตรงนี้เราเลือกได้นะครับ การเลือกเนี่ยเราก็สามารถเลือกให้ระดับต้นเข้าถึงสิทธิ์สัก 1-2 สิทธิ์นะครับพอถึงระดับกลางนะครับคนที่ระดับกลางเนี่ยก็จะได้สิทธิ์ของระดับต้นด้วยนะครับเราก็เพิ่มสิทธิ์มากขึ้นนะครับระดับสูงนะครับเราก็อาจจะเป็นแบบมีการจัด fan meeting นะครับระดับสูงเขาก็จะได้สิทธิ์ของระดับต้นระดับกลางแล้วก็อาจจะมีสิทธิ์แบบ fan meeting หรืออะไรต่างๆนานาที่คุณตั้งไว้นะครับ YouTube ก็แจ้งว่าคุณแจ้งสิทธิ์อะไรกับแฟนๆคุณไปแล้วคุณก็ต้องรับผิดชอบที่จะทำตามนั้นตลอดด้วยเช่นคุณบอกว่าขั้นต้นเนี่ยจะได้ดูวิดีโอเบื้องหลังพิเศษทุกสัปดาห์คุณก็ควรจะลงวิดีโอเบื้องหลังพิเศษทุกสัปดาห์นะครับ ในระดับกลางเนี่ยคุณบอกว่าจะไลฟ์สดแล้วก็มีแชทคุยส่วนตัวคุณก็ควรจะทำอย่างนั้นอย่างสม่ำเสมอนะครับในระดับสูงคุณบอกจะมี fan meeting หรือมีอะไรก็ตามหรือมีกิจกรรมอะไรต่างๆนานาคุณก็ควรจะทำตามอย่างที่รับปากกับสมาชิกของคุณไว้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ตั้งค่าในนี้นะครับให้เรียบร้อยนะครับ ขั้นที่ 2 ก็คือการอัปโหลดป้ายและอีโมจินะครับคุณก็สามารถใส่ป้ายนะป้ายนี้จะไปอยู่หลังชื่อของแฟนๆนะครับเวลาเขาคอมเมนต์นะครับแล้วก็เป็นอีโมจิอีโมจิเนี่ยก็จะมีความพิเศษคือสมมุติว่าคุณตั้งอีโมจิคำว่าว้าวไว้นะครับเวลาเขาพิมพ์คำว่าว้าวในประโยคมันก็จะมีอีโมจินี้เด้งขึ้นมานะครับก็เป็นสีสันให้กับแฟนๆของคุณได้นะครับ ขั้นตอนที่ 3 คือการสร้างวิดีโอนะครับวิดีโอจะมี 2 รูปแบบก็คือ 1 คือวิดีโอหลักที่คุณเอาไว้ชวนแฟนๆก็คือคุณอัปโหลดลงไปในช่องคุณนะครับอธิบายว่าเอ้ยเราจะมี member แล้วนะมี member ราคาเท่าไหร่บ้างนะครับนี่1วิดีโออีกวิดีโอหนึ่งก็คือวิดีโอที่จะ แนะนำตัวนะครับเวลาคนเขาคลิกเข้าไปในปุ่มแบบต้องการสมัครสมาชิกเนี่ยคุณก็อาจจะเป็นวิดีโอนี้ขึ้นมานะครับเพื่อบอกว่าเฮ้ยแฟนๆจะได้สิทธิพิเศษอะไรบ้างนะครับ ขั้นตอนที่ 4 ก็คือการโพสต์ต้อนรับสมาชิกใหม่ อันนี้พิเศษก็คือ เขาจะให้เราไปโพสต์ในชุมชนครับ ซึ่งใครที่เปิดการเป็นสมาชิกแล้วเนี่ยในชุมชนของคุณจะมีให้เลือก 2 ระดับครับ นะครับ ก็คือโพสต์ทั่วไปที่ทุกคนเห็นเป็นโพสต์สาธารณะนะครับ แล้วก็โพสต์ที่เห็นเฉพาะสมาชิกนะคุณสามารถเลือกได้ว่าโพสต์นั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนเห็นหรืออยากให้เฉพาะสมาชิกเห็นนะครับ ขั้นตอนที่4เนี่ยเขาก็แนะนำว่าให้ตั้งค่าแบบเฉพาะสมาชิกเห็น แล้วโพสต์ข้อความต้อนรับไว้ พอสมาชิกคุณสมัครปุ๊บเขาก็จะได้เห็นข้อความนี้ขึ้นมานะครับ ก็เกิดความประทับใจ นะครับ และรายได้ทั้งหมดที่บอกมานะครับไม่ว่าคุณจะตั้งค่า ขั้นต้นขั้นกลางขั้นสูงไว้เท่าไหร่นะครับ YouTube จะแบ่งรายได้ส่วนนี้ให้คุณ 70% นะครับ แล้วก็หักจากผู้ชมของคุณเนี่ยเป็นรายเดือนนะครับ สรุปนะครับก็คือ YouTube เปิดฟังก์ชันใหม่ที่จะทำให้แฟนๆของคุณเนี่ยสามารถสมัครเป็นสมาชิกแบบที่มีค่าใช้จ่ายรายเดือนได้นะครับสำหรับความเห็นของผมเนี่ยมันก็มีข้อดีอยู่ที่คุณก็สามารถมีช่องทางสร้างรายได้แบบใหม่ มีช่องทางที่จะสื่อสารกับแฟนตัวยงของคุณแบบใกล้ชิดนะครับจัดกิจกรรมพิเศษอะไรได้นะครับ แต่ข้อเสียหรือข้อควรระวังก็คือ คุณอาจจะต้องทำความเข้าใจกับแฟนๆที่ไม่พร้อมจะจ่ายเงินว่าเฮ้ยเขายังจะสามารถดูวิดีโออย่างปกติ แล้วคุณก็ยังจะดูแลเขาอย่างปกติเท่านั้นเอง แต่คนที่จ่ายสตางค์เนี่ยก็อาจจะมีสิทธิพิเศษที่มากกว่าคนอื่นนะครับ ซึ่งตรงนี้อาจจะต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจกับแฟนๆของคุณอยู่นะครับ เพราะแฟนๆของคุณก็อาจจะมีส่วนที่เข้าใจไม่เข้าใจว่าเฮ้ยทำไมต้องมีหลายระดับนะครับ ซึ่งตรงนี้ต้องใช้เวลาคุยกันนิดนึงนะครับ ก็ถือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับที่จะสร้างรายได้ให้กับครีเอเตอร์นะครับ เพราะผมก็เข้าใจว่า บางช่องนะที่ไม่ได้เป็นช่องที่ mass หรือว่าสาธารณะมาก อาจจะเป็นช่องการสอน อาจจะเป็นช่องความรู้ อาจจะเป็นช่องการเงิน ซึ่งผู้ชมอาจจะไม่ได้มีจำนวนมากเป็นแสนเป็นล้าน แต่ว่าเป็นผู้ชมที่มีกำลังจ่าย และพร้อมจะเรียนรู้ พร้อมจะดูไลฟ์สดแบบที่เป็น Exclusive พร้อมจะต้องการขอคำปรึกษาแบบพิเศษกับคุณนะครับ พร้อมที่จะจ่ายสตางค์ อันนี้ก็เหมาะมากเลยกับการมีระบบสมาชิกขึ้นมานะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ ถ้าใครที่เกิน 30,000 Subscribe แล้วนะครับ ก็ลองกดเข้าไปดูนะครับ วิดีโอหน้าผมจะมาบอกวิธีขั้นตอนการทำแบบละเอียดนะครับ ว่ากดตรงไหนยังไง ใส่อะไรยังไงนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้านะครับ ถ้ามีคำถาม คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ